สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Nicha Happy Club นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่พัทยา สวนสัตว์นะคะ ที่อุทยานหินล้านปีค่ะ
ไปเข้าไปข้าง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้เราก็จะเข้าเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห มีร้านด้วยนะคะเนี่ย
เลย ไหนอะเรายังไง
เดี๋ยวเราไปดูวันนี้กันก่อน
ข้าวสารกลายเป็นหินอายุกว่าร้อยล้าน
เรามาดูวันนี้กันก่อน
จริงเหรอ โอ้ แล้วความมันข้าวสารกลายเป็นหินอันไหนข้าวสารอะ
ไม่มีปลาเลยอ่ะ
ไหนข้าวสาร
ไม่เหยียบหินตรงนั้นระวังลื่นนะนั่นไงนั่นไงนี่หินอ่ะ
เห็นข้าวสารไหม
นั่นไงนั่นไง
ข้าวสารกลายเป็นหิน
โอ้ ย
อายุกว่าร้อยล้านปี
ไม่เห็น
นั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะ
เนี่ยข้าวเต็มเลย
ขาวๆนั่นไง
ข้าว
อ่ะ
เออใช่เนี่ยข้าวเต็มเลย
เห็นแล้ว
อ๋อเหรอ
เห็นแล้ว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ โซนต่อไปกัน
ข้าวสาร
อืม
ไปดูโซนต่อไปเลย
โอ้โหร้อยร้อยล้านปี
เสียงนกเสียงนก
อืม
โอ้ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันจ้ะ เคยอุ่นอยู่ไหนโอ้โห นี่หนูอะไร
นกเดิม
เฮ้ยอันนี้สีสวยกว่า
อืม นาคอ
แม่น่ามันคือตัดอะไรอ่ะ
โอ้ยสวยมาก
โอ้โหเต็มเลยค่ะ
มันไม่กัดหรอก
โอ้มีม้าตัวติดน้ำตาตัวเดียวเองค่ะ
มาแล้ว ม
สวัสดีจ้ามา
เฮ้ยมีขี้เต็มเลยอ่ะ
า
หน่อย
ขี้เต็มเลยอ่ะ
ไหนโอ้ มา
มันกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดหรอก
มันตัวมันมันตัวใหญ่จัง
อืม
เดี๋ยวเขาให้
หนูเคยให้อาหารมาแล้วหนูกินกับมา
เดี๋ยวให้
อืม
แล้วแหละ
จับหน่อยขอจับ
มันกินยากไง
มีน้ำลายสอเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
เอาไปให้มาด้วย
อืม ซีบ้าซีบ้าสวยมาก
ไม่ยังไม่จับ
หนีเลย ซีบ้าไปเลย
ไหนอ่ะ
สวยนะลายเขาสวยอะ
มาตรงนี้กันแล้ว
โอ้ มาจ๋า มีตัวไหนมา
ไม่มา
อะไรนะแม่จ๋าเหรอ
ไหม
ไม่มาสักตัว อุ้ยมาแล้ว อุ้ยเขารู้กันน่ะ เขามากันใหญ่เลย โอ้โห ทำไมรู้ขนาดนี้
เออเดี๋ยว
อุ้ย
หยุดเป็นเด็กดีก่อน
โอ้ย หยุดกันนะ
โอ้ยมากันทุกตัวเลย
เออ อุ้ยมากันหมดเลย รู้มากเลยนะเนี่ย
แล้ววะ เราอะเราอะเราอะ
นู่นไงนู่นไงไออุ่นข้างหลังอะไออุ่น
ให้เขาสิเขามองอยู่อะลูกเอ้ย
มา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สระปลาหมึกแล้วนะคะ
ปลาบึกค่ะแต่ปลาบึก
ไปดูกันค่ะปะมา
เราจะมาให้อาหารปลา
ใช่ค่ะ ปลาหมึก
โอ้ ไกลๆก่อน
อืม
ปลาบึกเยอะมากเลยค่ะ
ปลาบึก
อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
เหรอ โอ้
นี่ไง
โอ้โหตัวใหญ่มากตัวเนี้ย
โอ้
Y la cosa suena ra.
Modern D J, Modern D J, Modern D J.
Y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa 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 ra. Scooby-Doo pa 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 pa.
ก็เชื่อในฝันและฟังเสียงหัวใจ ก็มันเรื่องของฉันจะฝันว่ายังไง ใจก็ใจของฉันใครจะทำไม ก็คนมันรักสักอย่าง ใจมันรักสักอย่าง ดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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  มันก็คงไม่ยากเท่าไรโอ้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  ก็มันเรื่องของฉันจะฝันว่ายังไง ใจก็ใจของฉันใครจะทำไม ก็คนมันรักสักอย่าง ใจมันรักสักอย่าง ดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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  มันก็คงไม่ยากเท่าไรโอ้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 